ทรงจุดเทียนทอง ทรงนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับผ้าไตรจากสมเด็จพระราชชนนี แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับในท่ามกลางสังฆสมาคม ทรงถวายกรวยดอกไม้และเทียนสลักปิดทอง เครื่องราชสักการะและทรงขอบรรพชาต่อสมเด็จพระสังฆราช ทรงถวายผ้าไตรสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชถวายพระโอวาทและถวายปัญจกกรรมฐาน เมื่อสมเด็จพระสังฆราชถวายพระโอวาท และถวายปัญจกกรรมฐานจบแล้วทรงสวมอังสะ ทรงรับผ้าไตรจากสมเด็จพระสังฆราช แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงครองผ้ากาสาวพัสตร์ เมื่อทรงครองผ้ากาสาวพัสตร์เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินมาท่ามกลางสังฆสมาคม ทรงถวายเครื่องราชสักการะ ทรงขอสรณคมและทศสิน จบแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปที่ท้ายอาสนะสงฆ์ สมเด็จพระราชชนนีทรงถวายบาตร แล้วเสด็จเข้าไปท่ามกลางสังฆสมาคมทรงถวายเครื่องราชสักการะ ทรงขอนิสัย เมื่อทรงรับนิสัยจบแล้ว สมเด็จพระสังฆราชทรงกระทำอุปสมบทกรรมและถวายพระฉายาในพระพุทธศาสนาว่าภูมิพละ